สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะมาแจ้งเรื่องนี้กันก่อนนะคะ ตอนนี้นะร้านเรานะคะ มีร้านอยู่ใน shopee แล้วนะคะ ชื่อร้านว่า yamroll_squishy_shop นะคะ ก็อันนี้นะคะเรายังโพสต์ภาพไม่หมดนะคะ ทุกแบบนะ ก็เดี๋ยวจะทยอยโพสต์ให้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นภาพสกุชชี่แบบต่างๆนะคะ ใครนะคะที่อยากจะสั่งซื้อสินค้านะคะ แบบเก็บเงินปลายทาง 100%นะคะ สามารถเข้าไปสั่งได้ใน shopee นะคะ แต่ว่าราคาของใน shopee นะคะ ก็จะเป็นราคาแพงกว่าที่ขายปกตินะคะ เพราะว่าอันนี้จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อใน shopee นะคะ จะไม่มีรีวิวแพ็คพัสดุนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนที่ซื้อใน shopee อาจจะไม่ได้มาจาก YouTube นะคะ แล้วก็ไม่อยากให้แพ็คนะ ดังนั้นก็จะไม่มีคลิปแพ็คพัสดุให้นะคะ ถ้าสั่งใน shopee นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ สามารถทักมาสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์เลยค่ะ ID line @yim1431m นะคะ หรือว่าใครนะคะอยากดูภาพสินค้าทางร้านทุกแบบพร้อมราคานะคะ สามารถทักไปทางไลน์ได้เลยนะคะ ID line ตามนี้นะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ให้ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น IG นะจะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะมีภาพของพร้อมราคาด้วยนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ อันนี้ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมที่มาใหม่กันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นโยเกิร์ตกรอบนะคะ ก็ในรอบนี้มีมาแล้วนะคะ รอบที่แล้วมีคนถามกันมาเยอะมากนะคะ ก็ในรอบนี้นะคะจะมีหลายรสนะราคานะคะซองละ 85 บาทนะคะต่อ1แพ็คอันนี้นะคะ จะมีเป็นแบบรสบลูเบอร์รี่นะคะรสมะม่วงอันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบรสรวมนะคะรสพีชนะคะ ตัวนี้ก็จะมาใหม่ค่ะ แพ็คละ 85 บาทนะ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบสตรอเบอรี่เคลือบนะคะ ก็ตัวนี้จะมีทั้งหมด 4รสนะคะ อันนี้เรารีวิวลง TikTok ไปนะคะ ตัวนี้นะด้านในนะคะ จะเป็นเหมือนสตรอเบอรี่กรอบแห้งๆนะคะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะเคลือบเป็นแบบรสตามนี้เลยนะคะ เคลือบหนามากนะคะ ตัวนี้แนะนำนะคะ ราคานะ255 บาทนะคะ จะมีเป็นแบบรสนมอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบรสช็อกโกแลตนะ
รสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบรสชาเขียวนะ ซองละ 55 บาทนะคะ
ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเยลลี่ไข่ดาวพร้อมกระทะนะคะ อันนี้ราคา 20 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ด้านในนะจะมีเป็นแบบซองให้นะคะ เทใส่กระทะแล้วก็เอาเยลลี่วางด้านบนนะคะ จะเป็นเสียงซ่าๆเหมือนตอนทอดไข่ดาวบนกระทะประมาณนี้นะคะซองละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนขนมแบบอื่นๆนะคะ อันนี้ยังมีอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้รีวิวนะคะ ใครที่สนใจอยากดูภาพพร้อมราคานะคะ สามารถทักมาได้เลยนะ ตัวนี้ก็จะมีหลายแบบเลยค่ะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ แบบแรกนะจะเป็นไอติมแมวสีสายรุ้งนะคะ ตัวนี้คือสีสวยชัดมากๆนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมี 2 สีให้เลือกนะคะ สามารถระบุสีได้นะ ก็จะเป็นไอติมแท่งแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะนุ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ ราคาชิ้นละ 39 บาทเท่านั้นนะ มี 2 สีนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบไอติมกบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะก็จะเป็นชิ้นหนาๆอ้วนๆแบบนี้นะคะ ตัวสกุชชี่ก็นิ่ม slow แบบนี้เลย ราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ
อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นสกุชี่ไม้ยูนิคอร์นค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบสีขาวแล้วก็จะเป็นสีชมพูเข้มอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้เนื้อจะเป็นแบบ soft ๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ชิ้นใหญ่นะ จะเป็นแบบตัวไม้ยูนิคอร์นทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะ สามารถเอาไว้ตั้งโชว์ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ 39 บาทเหมือนกันค่ะ แบบต่อมานะคะก็จะเป็นแบบกระรอกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหางฟูๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณ 2 มือแบบนี้เลยนะ ปลาไทยากิไอศครีมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีสายรุ้งนะคะ ผิวก็จะเป็นผิวมุกอ่อนๆด้วยค่ะ สีสวยมากๆเลยนะ นิ่ม slow มาก เนื้อดีนะคะ ตัวนี้แนะนำค่ะ ราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ แบบต่อมานะคะ จะเป็นแบบกวางเรนเดียร์สีฟ้าแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะ ประมาณมือแบบนี้เลยค่ะ นิ่มมากๆนะคะ แล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ ราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นไอติมโคนค่ะ เป็นแบบ 2 ชั้นแบบนี้นะ มี 2 สีนะคะ จะมีเป็นรสชาเขียว แล้วก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นหน้าตาตามนี้เลยค่ะ ลายนี้คือน่ารักมากๆนะคะ จะเป็นเหมือนแบบลายการ์ตูนไอติมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีชมพูก็จะยิ้มแล้วก็ใส่แว่นแบบนี้ค่ะ 39 บาทเหมือนกันนะ แบบต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ 50 บาทค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นสกุชี่ฟักทองแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูฟ้านะ แล้วก็ผิวนะคะจะมีเป็นแบบประกายเล็กน้อยด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นชัดไหมนะ สวยมากนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วย สโลว์มากนะคะ เนื้อดีนะตัวนี้ ราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ 50 บาทอย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นบ้านหมีค่ะ ตัวนี้ก็จะมี 2 สีนะคะ จะเป็นสีชมพูแล้วก็จะเป็นสีฟ้านะ ด้านข้างก็จะเป็นประตูแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะชิ้นใหญ่นะจะเป็นไซส์ประมาณ 2 มือนะคะ ลายน่ารักมากนะ ก็จะมีเป็นแบบหูแบบนี้ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบบานหน้าแมวแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์กลางไซส์ medium นะคะ tag ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็น ball chain สีทองนะ อันนี้นะกลิ่นหอมมากนะคะ จะเป็นกลิ่นเหมือนแบบเนยๆขนมปังประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะนุ่ม slow แบบนี้เลย บานแนะนำนะคะ เนื้อ soft แล้วก็ slow มาก จะมี 3 สีให้เลือกนะคะ สามารถระบุมาได้นะ สนใจสีไหน cap มาได้เลยนะคะ ราคา 50 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นสกุชี่ผลไม้นะคะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ กลิ่นนะคะจะเป็นแบบกลิ่นผลไม้จริงๆเลยนะคะ ตัวนี้คือกลิ่นดีมากๆ แล้วก็อันนี้จะมี 3 แบบนะคะ จะมีเป็นแบบตัวนี้นะคะ เลมอน แล้วก็ตรงด้านหน้าก็จะมีลายแบบนี้ด้วยนะคะ อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นแบบรสองุ่นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นมะม่วงสีเขียวแบบนี้ค่ะ แพ็กเกจด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสกุชชี่ราคาพิเศษนะคะ อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยมาจากโรงงานนะคะ ก็เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่มแล้วก็ slow มากๆ อันนี้แนะนำนะคะ เนื้อดีมากนะ ราคานะคะชิ้นละ 79 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบราคาพิเศษนะคะ slow มากนะ 79 บาทนะคะ แนะนำนะ สนใจแบบไหนสามารถแคปภาพมาได้เลยค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ไม้ยูนิคอร์นแบบตัวอ้วนๆอันนี้นะคะ ตัวนี้แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่นะ ชิ้นใหญ่นะคะไซส์ตัวนี้จะเป็นแบบไซส์2มือแบบนี้เลยค่ะ ราคานะคะชิ้นละ 79 บาทเหมือนกันนะ นิ่มมากๆนะคะ แล้วก็ slow ด้วย ตัวนี้ก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ น่ารักมากนะ 79 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะจะเป็นแบบไอติมไม้ยูนิคอร์นไซส์ยักษ์นะคะ ตัวนี้คือชิ้นใหญ่มากๆนะคะ อันนี้ของจริงคือใหญ่มากนะ ไซส์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะชิ้นใหญ่แล้วก็เนื้อนิ่ม slow ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเทียบไซส์กับอันนี้ให้ดูนะคะ ไซส์ก็จะแบบแตกต่างกันประมาณนี้เลยนะคะ และตัวก็จะเป็นแบบหนาๆอ้วนๆแบบนี้นะคะ อันนี้คุ้มมากๆนะคะ ราคาชิ้นละ 115 บาทนะคะ เป็นไอติมยักษ์ไม้ยูนิคอร์นนะคะ ด้านบนยูนิคอร์นก็จะเป็นสีทองแบบนี้ด้วยค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบ headband ซานิโอนะคะ ตัวนี้ก็จะมี ball chain นะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะ จะเป็นกลิ่นเหมือนแบบขนมปังเนยๆประมาณนี้นะคะ เนื้อดีแล้วก็น่ารักนะ อันนี้แนะนำนะคะ ห้อยเป็นพวงกุญแจก็ได้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด4หน้านะคะ ราคาชิ้นละ 65 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบหัวสัตว์นะคะ ก็ตัวนี้จะมี tag แบบนี้แล้วก็จะเป็น ball chain สีเงินนะคะ ด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นลายเส้นแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนิ่มๆค่ะ จะมีทั้งหมด 3 ลายให้เลือกนะคะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ สีเขียว ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 65 บาทนะคะ มีเป็นกระต่ายสีชมพูค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบน้องหมาสีน้ำตาลแบบนี้ด้วยนะคะ คัพเค้กมินเนี่ยนราคาชิ้นละ 35 บาทค่ะ อมยิ้มนะคะ ราคาชิ้นละ 30 บาทนะ อย่างต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็นแบบ Hug Me Baby นะคะ ก็ตัวนี้จะมีตำหนินะคะ ก็อันนี้เป็นตำหนิมาจากโรงงานนะคะ เลยเป็นราคาพิเศษนะคะ ราคาชิ้นละ 120 บาทนะคะ สกุชชี่หนอนนะคะ ราคาชิ้นละ 49 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตำหนิตรงนี้นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบตามนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ 80 บาทนะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นไม้ยูนิคอร์นสีชมพูอันนี้ค่ะ สนใจแบบไหนแคปภาพได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบผลอะโวคาโดค่ะ แบบ 80 บาทอันนี้นะคะ จะเป็นสกุชชี่ราคาพิเศษนะคะ อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ จากโรงงานนะ ก็เลยเป็นราคาพิเศษ 80 บาทนะคะ ก็อันนี้นะจะมีเป็นแบบลายมังคุดนะคะ ตัวนี้นิ่ม slow มากนะคะ แล้วก็จะเป็นผิวมุกแบบนี้ค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นนางเงือกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของเล่ๆนะคะ จะมีทั้งหมด4สีนะคะ 80 บาทค่ะชิ้นละ กวางเรนเดียร์ในกระถางนะคะ ราคา 80 ค่ะ ดินสอราคาชิ้นละ 80 บาทนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นแบบเจ้าหญิงค่ะ หนูสีฟ้านะคะ ปลาโลมานะคะ ตัวนี้เหลือชิ้นเดียวจะเป็นสีฟ้าอันนี้ค่ะ ไอติมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบบัวนะ นี่ก็จะเป็นแบบสกุชชี่ราคาพิเศษราคาชิ้นละ 80 บาทนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชชี่ล็อตใหม่นะ แล้วก็นี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบที่อยากได้นะคะ มาสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ id line @yim1431m นะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์นะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ให้ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น IG นะ จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะมีภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคาด้วยนะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ อันนี้ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ